พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 5 มกราคม 66 ไปจนถึง 10 มกราคม 66 นะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันที่ 5 มกราคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนในช่วงวันที่ 6-8 มกราคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงส่งผลให้อุณหภูมิลดลงประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนล่างทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9-10 มกราคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงระวังอันตรายจากการสัญจรบริเวณที่มีหมอกสำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยในช่วงวันที่ 6-8 มกราคม 66ขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย